คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มันเมื่อวานไม่ค่อยได้เล่นเลยนะวันนี้เดี๋ยวมาเล่นตั้งแต่เย็นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนช่วงเวลาตอนนี้นะที่ผมเข้ามาเล่นก็คือ6โมงตรงนะครับทุกคนโอเคก็มาอยู่ในค่าย PG นะครับผม มาดูกันทุน600นะครับทุกคนเกมทองแห่งคเนตนะมา bet 10 bet 12 bet 18ไปเลยจังหวะนี้ มาเย็นๆ18นาฬิกาก็ต้องเริ่มจาก bet 18เผื่อจะเข้า scatter หรือเปล่าเรียบร้อยครับ ดอกแรกเข้า scatter โอ้โหเป็นไปได้นะครับทุกคน12หมุนนะ เอาหูยแล้วก็ดอกแรกก็ สวยด้วยครับ รางวัลก้อนโตไป231นะครับทุกคน เอาเรื่อง ก็ มันเท่าไหร่อ่ะ16 นาฬิกามันก็10 <laughs> ผมคิดนะมันก็18นาฬิกาเราก็เลยเอา bet 18เข้า scatter เลยดอกแรก <laughs> แน่นอนจริงๆนะครับ อันนี้ลองดูเล่นๆเฉยๆนะ โอเคแต่ก็ได้ตังค์นะครับได้จริงๆนะไม่ได้เล่นๆนะครับเนี่ย โอ้รางวัลก้อนโตไปอีก154ครับ จัดไปอีกดิคูณ8 5 200เท่าไหร่หุย400เลย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยคูณ10แล้วครับทุกคนตอนนี้อีก90ครับ จัดไปอีก180โอ้โหอะไรจะขนาดนี้เนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วเกมนี้ รู้สึกว่ามีโชคตั้งแต่เย็นเลยนะครับเนี่ยวันนี้ โอเคเงินรวมนะครับ1136นะครับทุกคนได้เป็นพันเลยนะ เอามาอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คิดว่าจะมาอีก ทุนละมา600นะครับทุกคน ตอนนี้ได้กำไรประมาณเป็นพันแล้วนะ แต่เรายังไม่เลิกอย่าเพิ่งเรียกว่ากำไรดีกว่า เท่าไหร่81 โอ้โหล่วงเฉยแต่ก็ไม่เป็นไรกำไรล้วนๆบอกเลย ถ้ายังไงเราเลิกก่อนได้นะครับ เหมือนเราถืออยู่ในกำมือเราแล้วนะครับสำหรับกำไรนะ ถ้าไม่ต่ำกว่า 1,200 ก็เล่นได้อยู่ทุกคนเพราะว่าถ้าต่ำกว่า 1,200 กำไรเราจะได้ไม่เท่าตัวนะครับ ตอนนี้เหลือ 1,400 กว่านะครับ ได้ต่อโอ้โห ยังไงเอ่ย36ดอกนี้จัดไปอีก6จัดไปอีก27ครับสงสัยจะไม่ล่วงหรอกครับทุกคนโอ้โหดอกนี้บอกเลยว่า120 บาทรางวัลก้อนโตไปดิเอเต็มหน้าไปเลย จัดมาอีก 1,500 แล้วครับ เบ็ด24ดีกว่าจังหวะนี้ไหนๆก็เหมือนจะมาแล้วนะครับ เอา scatter มาหรือเปล่า แล้วก็ยังไง ตรวบก็ให้ไม่มานะครับทุกคน ได้แค่ลุ้น bet 24 bet เริ่มหนักขึ้นแล้วนะเนี่ย หนักไปหรือเปล่านะ ดูดิ ว่าวอะไรนะว่าวหลายๆดอกไม่ดีนะครับ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยล่วงอย่างเดียวเอ้าลืมไปนะครับเกิน 1,200 แล้วด้วยทุกคน ไม่เป็นไร เอามาได้วะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าดอกนี้โอ้โหไม่มานะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็มาขนาดนี้แล้วปั่นไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ได้เสียไหมก็ลองไปดูกัน ว่าจะเอาไว้แค่ 1,200 นะถอนแค่กำไร600อะไรอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ลืมไปลืมดูเลยปั่นเพลินเลยนะครับ ขอให้ได้คืนเถอะ แป๊บเดียวแหละ ลงไป 600-700 อ่ะเอามาอีกแล้วครับ scatter มาให้ลุ้นบ่อยจัดเลยนะ อ่ะมาลุ้นช่องสุดท้ายกันนะครับทุกคนผ่านไปแล้วแล้วก็ผ่านกลับมาครับ เข้า bet 24เรียบร้อยทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ ได้ขออีกสัก1,000ได้ไหม <laughs> โลภอีกแล้วโลภอีกแล้ว โอเค ได้ต้องให้วายมาบ่อยๆอ่ะมันจะตัวคูณมันจะได้เพิ่มบ่อยๆมาทีละตัว ต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหคูณ6ด้วย400ได้ไหมเนี่ย350ครับ คูณ6ไปรางวัลก้อนโตไปที่230โอ้โหบอกเลยว่า กลับมาแล้วกำไรของเราทุกคนตอนนี้เข้าคูณ8เรียบร้อยครับ ยังไงเอ่ย8 4 32โอเคจัดไปขอปิดท้ายสวยๆหน่อย โอ้โหไม่สวย88เท่าไหร่เนี่ย56เหรอ64ดิ <laughs> โอ้โห บอกเลยว่าคณิตนี่ไม่เอานะครับ ปวดหัวนะตอนเรียนโอเคตอนนี้เป็น 1,780 กว่าเราเอาเศษด้านหลัง ไปนะครับแล้วเราเหลือ 1,700 ละกันนะครับทุกคนกำไร 1,100 บาทโอ้โห เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้ถ้า scatter ไม่เข้ายังไงเราก็ถอนแค่1,000 เดียวนะครับก็ตอนนี้เอาเป็นว่าถอน 1,700 ละกันนะครับทุกคนโอเคพอนะก็เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวมันจะไม่เหลืออะไรซะก่อนนะครับทุกคนโอเคไม่พูดมากแล้วนะครับให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ดอกแรกเข้า scatter เป็นประวัติของผมเลยนะไม่เคยมีที่ไหนเลยที่ผมจะเล่นแล้วจะได้อย่างนี้นะโอเคก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับให้ FC ได้ดูกันต่อไปนะครับทุกคนเป็นกำลังใจกันไว้แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ทายาทใหม่ของเราด้วยนะครับก็เป็น 2morrow V1 นะครับตอนนี้ผมมี3ช่องแล้วนะทุกคน ช่องเศรษฐีดูไบ 2morrow แล้วก็ 2morrow V1 นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ฝากติดตามกันไว้ ไปติดตาม Facebook ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะเห็นลิงก์ของช่องผมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันเกมหน้านะบายครับผม